กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้กระบูนหายใจกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วโนหนึ่งนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกมตีตุ่นกันเหมือนเดิมก็วันนี้เรามาแค่606 666นะครับผมไป ก็ไม่มีคอนเทนต์บอกเลยว่าไม่มีคอนเทนต์แต่ว่าวันนี้ เรามา เมื่อวันก่อนเราเล่น auto ไปปะใช่ปะเมื่อวานหรือเมื่อวานเนี่ยไม่รู้ว่าวันก่อนหรือวันเมื่อวานจำไม่ได้ เราเล่น auto ไป ก็ถือว่าเป็นแบบอีกเทคนิคหนึ่งถ้าใครได้ดูนะใครไม่ได้ดูไม่เป็นไร แต่ก็ช่างมันแต่วันนี้คนละไอ้นี่กันอ่ะซึ่งวันนี้จะเล่นตัวเดียว จะเล่นตัวเดียวเลย คือเดี๋ยวนี่ตัวมันแพงไงเราก็ต้องเล่นกันหน่อยนี่เป็นกระต่ายนะ กระต่ายขาวกับกระต่ายชมพูสองตัวนี้นะ signature เลย signature ปากเจอกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันยังไงถ้าไม่ตีตัวอื่นนะไม่เล่นตัวอื่นเลยแต่ช่วงแรกก็ขออนุญาตแป๊บนึงขอนิดนึง หยอดนิดนึง โอ <laughs> เคมาเริ่มกันเลยครับผมเป็นค้อน5นะป่ะ อันสุดอยู่ที่30แล้วเปิดตัวแรกโคตรมา เกลือ สวยครับ ต้องมาอย่างนี้ดิเพื่อน คือเป็นตัวที่ดับค่อนข้างเยอะและสองตัวนี้เป็นตัวค่อนข้าง signature เล่นได้เล่น เล่นไม่ได้เจ๊ง มาเป็นไงสวยๆครับ อันนี้คือค้อนต่ำสุดนะโอเค ตืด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 ไม่มา ไหนวะ โป๊ะปะโป๊ะเฮ้ยสวยๆว่ะเฮ้ยกระต่ายว่ะ กระต่ายมาดีว่ะสวยๆเลยว่ะ โอ้โห ของนี่ดีฮะอ่ะโอเคมาดู ต่ายขาวเฮ้ยไม่ใช่ต่ายขาวจิ้งจอกขาวเว้ยสวย เห็นปะ ผมบอกแล้วมัน signature signature เลยมา อ่าฮะทิ้งได้ทิ้ง ถ้า15ทีแล้วไม่มาเนี่ยทิ้งได้นะ นี่เข้าเนื้อไปแล้ว ปะโปะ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 ปะโอ้โห ไม่มาไม่มาโอ้ยสวยได้อยู่ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเกือบเจ็บ โอเค ค่อนข้างเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ว่า ตั้งเป้าสักไหร่ดีประมาณ6ใช่ไหม สัก3ไม่3ก็4ไปเลยสักประมาณเท่านี้ ตัวเด่นตัวดัง เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอึ๊บจึ๊บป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 ั๊บปึ๊บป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 ั๊บโอ้ ไอ้น้อง โอ้โห60กว่าให้ตายเถอะครับ <laughs> นี่มันคูณ2ชัดๆ โอ้ราชนี2เนี่ยถ้าผมเล่นนะ ผมบอกเลยว่าผมต้องมาตัวหนึ่งอะเนี่ย2ตัวเนี้ยต้องมาตัวหนึ่งอะ ว่าเราไม่เล่นไง ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไม่มาวะ ไม่มาวะไม่ง่ายวะ ไม่ง่ายไม่ง่าย เอ้ย ไม่มาโอ้ยลั่นลั่น ไม่มีคนเล่นเป็นเพื่อนเลยวะเหงาวะเนี่ย อือ อืมอ่ะอือจ้าอือจ้าอืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะอือไม่มา พี่แกไม่มา จะถึงไหมเนี่ย ขอ10เลยปะล่ะเท่ๆดี นี่ ไง บันเทิงแน่นอนบอกเลย มีบันทุยกับบันเทิงอ่ะ จริงๆมันควรได้ปะมันควรจะถึงตั้งนานแล้วปะ มันดูมันมัวดึงเชิงเอาไว้ไง โอ้โหโอ้โห โอเคโอเค ทีโอเคทิ้งทิ้งทิ้ง เชียมันเอาสุดไอ้พวกนี้มันเอาสุดท่านผู้ชม กระต่ายดีกว่ากระต่ายชัวร์กว่า แต่กระต่ายไม่มาแล้วนะดูดิหายไปเลยอ่ะ <laughs> กระต่ายคือกระต่ายผมหายไปเลยดูดิ ฮัลโหล กระต่ายกูล่ะมึงดูดิ ดูดิ โอ้โหโหยโหย คือกระต่ายผมไม่มาแล้วหลุดวงโคจรไปแล้วขออนุญาตแบบเล่นตัวอื่นหน่อยนะ โอ้โห กระต่ายหลุดวงโคจรไปแล้ว ไม่ drop เลยฮะ กระต่ายจิ้งจอกไม่ drop แล้วนะครับ ดูดิ ไม่มีโผล่เลยอะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตัว เชี่ย มึงมาแบบเนี้ย เนี่ย ดูทรงคือไม่ได้ด้วยเนี่ย โอ้ โอ้ fuck โอเค มันคืออะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ คือ โห คือตอนแรกผมมาดีมากๆ เหมือนแม่งเอาตอมาสะกิดแล้วแทงเข้าไปอ่ะ เรียบร้อยเลยอ่ะ โอ้ โอเค แก้มือใหม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.